สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับนี่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็นกิจกรรมอะไรไปไม่ได้นะครับก็แจกของฟรีอีกแล้วนะครับก็เป็นเพชรนะครับแล้วก็เป็นโค้ดนะครับคลิปนี้ก็ขอ100ไลค์เหมือนเดิมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยเนาะใครที่ได้ไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกติกาเราตามนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับขายคล่องนะครับใครที่แบบว่าสนใจนะครับก็บอกเลยนะครับตามหน้าจอเลยนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม Free Fire เนาะอย่างที่ผมบอกนะครับเชิญกดไลค์กดแชร์บอกผมทำไมอยากได้นะครับก็จะสุ่มให้นะครับวันนี้คนที่ได้นะครับผมจะประกาศตรงที่คอมเมนต์นะครับเป็นรายชื่อของ YouTube เลยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนติดต่อมาทางเพจนะครับรับเพจเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับโค้ดก็จะเป็นโค้ดเหมือนเดิมนะครับ skin ปืนนะครับอะไรต่างๆนานาแล้วก็อันอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเนาะยังไงก็บอกเลยว่าสุดจริงนะครับหลายๆคนที่แบบว่าได้ไปเนาะนะครับของฟรีเยอะนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน skin ปืนบัตรสร้างห้องอะไรเงี้ยครับนี่หาชุดฟรีอะไรเงี้ยครับเนาะก็สุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลืองบ100 บาทกดสุ่มรางวัลเลยเฮ้ยสุ่มได้ระบบ F ทุกคนด้านล่างนี้ขึ้นรหัสให้แล้วเชื่อมเฟซไปรีวิวกันได้หมวก F จริงๆนะครับทุกคนคุ้มๆเลยอยากให้ทุกคนสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเว็บนุกเกอร์โซนแจกวันละ10 ID จดทะเบียนการค้ามีเครดิตด้วยไม่โกงแน่นอน 100% ลืมมาหากันด้วยนะครับเนาะแล้วก็เป็นทางด้าน item code เดี๋ยวพามาดูนะครับ item code เนี่ยซึ่ง พี่บอมบอกเลยนะครับมันเป็น item code rare นะ ถามว่าเฮ้ยทำไม rare พี่เพราะว่า d-tag กับ Free Fire เนี่ยเขาไม่ได้ X กันแล้วหรือเปล่านะครับพี่บอมไม่แน่ใจแต่พี่บอมอ่ะยังมีซิมเขาอยู่นะครับแต่เขาก็ยังส่งโค้ดมาเหมือนเดิมนะพี่บอมไม่แน่ใจว่าเขายกเลิก collab กันหรือยังนะครับแต่แบบว่ามันก็ยังมีเหมือนเดิมอ่ะยังมีอยู่อ่ะครับทุกคนเข้าใจปะผมก็ยังมีแบบว่าใช้โค้ดมันก็เขาก็ส่งมาให้นะครับเนี่ยซิมพี่บอมก็ยังเหลืออยู่นะครับเยอะเลยนะครับใครที่แบบว่าสนใจนะครับก็มาบอกได้นะครับมาบอกได้ว่าเฮ้ยผมอยากได้โค้ดอะไรอย่างเงี้ย นะครับอาจจะแบบลุ้นๆแบบว่าส่งแบบว่าส่งซิมให้ด้วยนะครับเพราะว่าซิมเนี่ยใช้ไม่หมดนะครับตอนนี้คือซิมอยู่ยังมีอยู่ 3-4 ซิมนะครับมันได้โค้ดฟรีนะคนดูนะครับเนาะก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับดีเลยนะครับสำหรับแบบว่า ของฟรีเนี่ยนะครับก็ดีเลยนะครับเนาะก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ item code นะครับเนาะแล้วก็มาดูกิจกรรมใหม่นิดนึงนะครับกิจกรรมใหม่เนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้าน ตัวนี้นะครับจะมากกว่านะครับเนี่ยตามวันเวลานะครับวันนี้วันที่22 23นะครับเนี่ย29อย่าลืม login นะครับวันที่5ก็อย่าลืม login ด้วยนะครับถ้าเราลืมอ่ะเราจะพลาดเลยนะคนดูนะครับนะครับก็ไม่ได้ของฟรีนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ก็ในชุดเลดไลท์นะครับออกง่ายนะอย่าลืมไปสุ่มกันนะพี่บอมบอกเลยว่า สุ่มกันนะครับบอกเลยว่า ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ได้ง่ายนะครับพี่บอมหมดแค่400เพชรเองนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตรงนี้เหมานะครับถ้ากิจกรรม8ทีเนี่ยเหมาตลอดนะครับไอ้ร้านค้าโมโคก็เหมานะครับอันนี้ก็อย่าลืมไปสุ่มนะครับทุกคนนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าหายากนะเนี่ยปืนกระต่ายเนี่ยนะครับ หายากหายากนะครับอันนี้ก็อย่าลืมสุ่มกันด้วยนะครับพี่บอมส่วนตัวก็สุ่มมาเรียบร้อยละทุกอย่างได้หมดละนะครับคือแบบว่าเอาหมดเลยนะครับ <laughs> ได้หมดเลยนะครับเนี่ยหินไปลงแปลงร่างนะครับก็อย่าลืมไปอันนี้กันนะครับคนดูนะแบบว่าสุ่มได้อยู่นะ มันคือแบบมันออกง่ายมากนะครับเนี่ยดูดิ ออกง่ายมากนะครับดูดินะครับเราก็ตรงเนี้ยครับ แลกตรงนี้ก็ได้แลกไปก่อน แลกสะสมนะครับเขาเรียกสะสมนะครับตรงเนี้ยนะครับแล้วก็เอาตรงนี้ไปแลกนะครับมันจะคุ้มกว่านะครับเนี่ย แลกหินแปลงร่างมานะครับ จะคุ้มกว่าเพราะว่า skin ปืนพี่บอบอะ แลกไว้หมดละนะครับเอาไว้หมดละนะครับเนี่ย แล้วพวกแรกผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับพี่บอมว่านะ ก็ไปแลกเอาครับแล้วแต่เรานะครับว่า เราจะแลกอะไรนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าเราสนใจแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับนะครับแล้วก็ไปแลกเอานะครับอย่างนี้ก็แลกเอาดีกว่านะครับเพราะว่า skin ปืนเราได้ครบแล้วอ่ะเราก็แลกไปเนาะ แลกเอาหินแปลงร่างดีกว่านะครับแบบนี้ แลกไปครับ มันจะคุ้มกว่ากันนะครับ สะสมหินแปลงร่างไว้เยอะๆนะครับเพราะว่ามันเอาไว้แลกของฟรีได้เอาไว้แลกของอย่างอื่นได้เนาะ เพราะว่าดีกว่านะครับ ดีกว่าเยอะนะครับเนี่ยเห็นปะ เราก็แลกไว้นะครับ เนี่ย มาคุ้มกว่าคุ้มกว่านะครับเนี่ย เก็บหินไว้ดีกว่านะครับ จะดีกว่ามากๆนะครับ บอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณแท็กติกแนะนำง่ายๆเนาะนะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับใครไม่ได้รับของฟรีก็มารับได้นะครับสายฟรีเยอะนะครับเนาะของแบบว่าบูยาพาร์ทนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เติม แล้วก็9นะครับอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ